นะ
เต็มสองตะกร้าเลยพี่น้องบ่ต้มไม่ตัดขาจะว่ากันนะสาวลุงนะ
สรุปผลงาน นะคะดอกน้อยอ่ะปุ่นอ่ะ
พออีกอย่างเขาขึ้นมาน้ำเขาเขาพามา
ปอเถอะ ปอ
อ๋อตุ๊อ๋อตุ๊
เธอจุ่มอยู่แล้วปุ๊บงามเงาว่าไงปุ่นอ่ะเป็นเงาอยู่ ปุ่นอ่ะ อืมปุ่นอ่ะ
เห็นนี่ก็เอาละหมู
สวย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ทุกผู้ทุกคนจ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้า พากับป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง สวนป่าคลองท่อมเฮ็ดภาษากันนะ บ่ต้อง
สวัสดีครับอยู่สวนป่าของทอมอีกแล้วพี่น้องเข้ามาอยู่ในช่องบ่าวต้องวันนี้ชแนล เก็บเห็ดบดดินวันนี้ โอ้เสียงเขาป้าดป้าดอยู่
เห็ดเห็ดละงูปานเพิ่นว่า เพิ่นว่ากันนะ ปลาตัว ปวดให้ตอน
อ๋อดอกนี้
ใหญ่แล้วเป็นใหญ่เนี่ย
ต่อฝ่ามือเลยนี่
เท่าหน้า
เอาหน้า
เป็นแก่แล้วมั้งน่ะเอาตัวนี้ค่ะ
แก่แล้ว หมู่เดียว เป็นจุ่มเป็นนั่นอยู่เนาะ
ยังไม่ได้ตัดขาพี่น้อง
เดี๋ยวค่อยตัดที่บ้าน นี่ทะลุ
โอ้ยคุณนะ สวยมากเลย เอาเอาตัวนั้นก่อน
เอาเอาตรงนี้เลย ออกสารพัดเห็ดเด้อพี่น้อง นอสลุง
จ้า คุณนะ
อืม ที่สวย
เอา ไปไปไปเอาเห็ดบดินนะกระเจ้า ดอกน้อยได้ไหมดอกใหญ่อยู่ เก็บ
คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปเห็ดบดดินกันเลยเนาะ
แม่นจ้ะ แซ่บคือกันเลยเห็ดบดิน
ไม่เจอเห็ดอะไรก็เอาหมดแล้ว
อันนี้ดอกใหญ่เท่า
แต่น่าจะเป็นเห็ด เห็ดบดดินเป็นหลักเนาะสลุง
จ้ะ
ดูนี่หมูเดียว
จุ่มเดียว เดี๋ยวนะทำทำปุ๊บ เอาเก็บก่อนเถอะ
เก็บนี่ก่อนได้ไหม
ฮะ เอาเอา
คนอยู่ไกลนะ
แม่นเอามา เจ้าบตัดขาเจ้าหน่อยวะเถอะ
บอ คนหลาย
เนาะโอ้ยตัดเถอะค่ะเอ้ยบ่นะ
แต่หมด คนหลายจะตัดไงสลุง
เบิ่งแม่ความงาม คุณน่ะเป็นเงาอยู่ โอ้ยออกขาของในเห็ดบดิน โอ้ยงามขนาดนั้น เอ้า โอ้ยเก็บมันมือขนาดเลยเห็ดบดินหมูนี่
อืมมา
หมูว่าไงพี่น้องคนน่ะ
เอาไหน
พอดีเอาไว้เก็บแล้ว
ถ่ายหน้าปกให้พี่บ้างยังนี่
ถ่ายแล้ว พูนะ
โอ้ยมันมือขนาดเลย
พูนะ มันมือ เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บแล้วครับ
บ่ต้มไม่ตัดขาจะว่ากันนะสาวลุงนะ
พี่น้องบอกว่าเนาะพอฟ้าวได้จ้ะพี่น้องอุ้ยห่างงามแต่เห็ดบดินก็ได้ พูนะ
พออีกอย่างเขาขึ้นมาลำเขาเขาพามาเนาะ
แม่นจ้ะเพราะว่าป่าทางนี้สาวลงมันยังบกคุ้นได้จ้ะพี่น้อง
จะจะมาคุ้นป่า
ป่าเดียวกันนี่แหละจ้ะป่าห้วยน้ำขาวเดียวกันนี่แหละโอ้ยสีสวยมากเลย
แต่ แต่ขึ้นเขาอีกฝั่งนึงเนาะ
แม่นจ้ะไป อืมพูนะ
เห็นนี่ก็เอาละหมูอุ้ยแสบ
สวยสวยอร่อยบ่จักอร่อยบ่จ้ะนี่
นี่ลูกป้านี่
อ้าว
เห็นไหมนี่
เห็นโอ้ยบางกล้องข่อยอันนี้ก็เอาเอาเก็บเลยเก็บเลย
เห็นไหมเอาเลยไหม โอ้เป็นเงา
เป็นเงาเป็นกอก็เถอะ
เป็นเงาพี่กอ
พี่น้องจ้าเก็บแป๊บเดียวแต่ขาบริตัด ยากตรงนี้แหละจ้ะ
ขอขออนุญาตไม่ตัด
เพราะว่าเพิ่นมาหลายโพด
ไม่ไม่ ตัวนี้เป็นเงาอยู่
อ๋อแล้วแล้ว
เห็นปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ เห็นปะ
บางกล้องค่อย
เห็นปะ
ดอกงามงามมีอีกเฮ้ย ทางบนมีปะ
มามาเลยมาอย่างนี้
ไหน แม่นหมดเลย คมในเฮ็ดบนดินออกตัวเนี่ย เก็บมาแล้ว
คนวกวักวกวักอยู่
คนจ้าพี่น้อง
เอาไหมเอา
เอาเลยโอ้ยขาใหญ่ๆบวกยังอ่อนเลยจ้ะพี่น้อง
พูดดอกแก่
ถ้าแก่กับเอาเท่าเอาดอกอ่อนๆเนาะ
อ้าตัวอ้าตัว
ว้า วเท่าจุ่มนี่ล่ะพี่ เงาว่าใหญ่ๆคนน่ะ
อื ม
พูดแล้วป้าดู
อ้าตัว
ตัดนี่ได้เท่า
โอ้ย
แม่นบ่นาง
ได้ขนาด
เอาเก็บไว้ ป้าดู หมูว่าใหญ่อันนี้คุณน่ะ เอาได้ปะแล้ว เอาได้ไหมเอาได้ยังสวยอยู่ มันมีผิวเลย ป๊าดบ่เคยเห็นปลานี่เนาะเท่าเนาะห่างโพดเลย แม่นมีแต่เห็ดบดดินล้วนๆเลยนะ ฮั่น ตัดพี่น้องจ๋า มึงนี่นะเงานี่นะ โอ้ยงามขนาดเลยพ่อนะ พ่อนะ
ถึงตะกร้าละ
เป็นยังไง แสดงออกก่อนเนาะ
ออก
ไป
ข้างหน้าดิ
ไปไป
นี่ข้างหน้าเลย
พี่เฮ้ย สวยนะเฮ้ย ว้าแต่ยังไปใส่ยังยังอวยไปอวยมายังมองเดิมเนี่ย
โอ้ข้างหน้าผม
ป้ามึงเห็นโง่ผู้ใดปะไว้นี่
โอ้ยบานหมดแล้ว
อ้าโธ่
ฮะ หมูหมูลองกันนะ
เก็บเอาไหม เอา
เอาให้หน่อย
เสียไปกันเด้อ ตัวดินก็ได้
อ๋อโธ่ เต็มตา
ป้าสามีเก็บมามิตรขาบวก ไปลุก
อุ้ยดูนี่ดิแป๊บเดียว
แป๊บเดียว ไปไปไปเก็บต่อ
โอ้ยดอก ใหญ่
ยังครับ
นี่นี่
เอาไปไปไป
เอาเดี๋ยวไปเอาของก่อน เอาเดี๋ยวเอา นี่นี่ นี่อ๋อดูเป็นแผ่นอยู่นี่
อ๋อพี่น้อง ป้าแต่เก็บเห็ดมาเห็ดบดินสกอเห็นอยู่เป็นแผ่นเลยบ่ ป้าเจ้านะ อือหือปุ่นนะ
เห็ดแดงมันออกเหรอพวก
แม่นแม่นแม่นแถวนี้ท่านออก
เขาได้ดอกเดียวดอกน้อยจ้ะ
บ่แสดงว่าท่านออก งามก็หน่อยค่ะ
มันนาน
เป็นไงเฮ้ย เป็นไง
ว้าวงาม เกือบครึ่งกระบอก
คนติดเก็บมาแล้วจ้ะพี่น้องเก็บสายตามาแล้วอ๋อ โอ้ยเก็บเอาเก็บเอาอยู่เห็ดบดินปุ่นนะ
พี่ลึกพี่ลึก
บ่
ยอด
ดงเห็ดบดินบ่ตัวนี้
อ๋อเต็มห้องแล้วสนุก
บ่ เอาตรงงามได้เถอะเว้ย
เอาไปตัดมั่ง
ปอเก็บมาก่อนเลยจ้ะพี่น้องเนี่ยนะ ก่อน ตัวนี้ก่อน มาดอกมันใหญ่ป่ะ แซ่บคือกันเห็ดนี่ก็ได้
แซ่บ
โอ้บักใหญ่ๆป่ะ
นี่มีคนเห็นก็ขอซื้อนี่ เนาะสรุป
แม่นเก็บไปเถอะปุ่นน่ะ เป็นหมูหมูบักใหญ่เลย ขึ้นมาเขามืดตึ๊บเลยเนาะ
มืด
เป็นแต่ละเงาแต่ละอัน
ตัดไม่ทันแล้ว
พี่ตัวนี้น้ำเท่า
ตะกร้า ตะกร้า
นักตื่นนึงนะเดี๋ยวไป เก็บอีก
เป็นถูกฝนเนี่ยเลยเป็นงี้
นั่นนะนั่นกัน ผลป้าเม็นมาเลยนะหัวเข่าจังเฮ้ย
แม่นหมดเลย
โคตรแหละป่ะ น่ะเอาดอกกันเอาดอกงามหน่อยป่ะ ป้าเจ้าเจ้าเบิ่งกันน่ะให้งามเลยเนี่ยนะ นี่นะนี่นะเอาตัวนี้ก่อน จุ๊บนี่สวยมากเลยเนี่ย
นี่ข้างตะกร้านี่สนุก
ตุ๊กตา ป้าเปิดได้ค่อยได้เท่าเงาขาเลย ป้าเถอะ งามขนาดเลยตอนแรกว่าบตัดขาพี่น้องบตัดขาบ่ได้จ้ะผุดเม็ดมันหรือเปล่าดอกกำลังงามเลยตัวนี้ อือหือ
ข้างขา
โอ้เถอะ เฮ้ยขาจะอู้พุ่นน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอามัวไปด้วย โอ้ยบ่เงาขาเพิ่นน่ะ โอ้ใหม่ก็ยังเนาะตัวเท่าได้ก็ยัง โอ้ยแซ่บกว่ากันเด้อจ้ะพี่น้องเห็ดบดดินเนี่ย บ่มีขม นี่นะ ยังอยู่สวนป่าของท่อมคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง ปะนะปะนะบังบังบังเดี๋ยวเดี๋ยว เอาได้บ่สองดอกอ่ะ แต่เอาบ่ได้บ่ต้องเอาเด้อ
นี่ดิ
เอาได้เอาได้ยังสวยอยู่ มันขา
นี่ เอาไหมนี่
บ่บ่เพิ่นเฒ่าแล้วไม่พอมาเอาไว้ก่อนไปหาตัวอ่อนไป นั่นน่ะ ดอกกำลังงามเลย นะ นั่นน่ะดอกน้อยกัน อุ้ยเฒ่า ปอเถอะ เบิกปะ
อ๋อตรงเงานี่เถาซะ
เท่าแล้วบ่เท่าเท่าแล้วบ่เอาดอกเอา
เถา
พุ่นเท่าข้างตะกร้าเจ้าพุ่น
เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ข้างฝั่งนี้ก็ยัง
ยังงามอยู่ บ่ เอ้าเอ้าคอยจะอ่อนไหลพุ่นน่ะ ต้นข้างตะกร้าแม่นหมดเลยเห็ดบดดินล้วนๆเลย
เลือกไม่ถูก
พุ่นน่ะ ระวังจะเหยียบด้วยนะ
เห็นแล้ว
มา ตอนนี้ก็เก็บเนาะเก็บเข้าไปเนาะเอ้ย อือหือตัดเบ็ดมันมือแล้วคนเท่าเราคาคน คนแม่นหมดเลยคน พี่ทางพี่แม่นหมดเลย เก็บเลยเก็บเลย
ป้าต้องเป็นแผ่นไปพอ
ไป
ออกไปพอไม่เห็นแล้วต้นในกล้องไง
โอ้ยเห็นแล้วเท่าคนเต็มหมดทางใกล้คนทางหลังเจ้าคน
อันนั้น
อือหือ อืม พี่เฮ้ย พี่นี่อะไรนะ กำลังดอกน้อยอ่อนๆ
นี่แต่มันนี่
อืม
หมดแล้ว นี่
อืมเห็ดบดดินหลาย
เหรอ
เอาเอา
มันไม่ได้หมดเลย
เอาเอาเอานี่เฮ้ย เก็บเก็บเก็บ อืม อืม อืมคนหลาย เดี๋ยวเอาไปยอมกัน
ไม่ยังเนาะ เอาหมอ ไม่ยัง
เห็ดบดดิน โซนแห้งเลย ไปเท่าไป นี่นี่นี่เห็นไหม
โอ้ย
เห็ดได้บ่ อันนี้บ่มั่นใจเด้อ แถวบุญทลิกเพิ่นก็น่าจะซื้อคือกันมั้งเห็ดอันนี้ แถวบุญทลิกเพิ่นก็น่าจะซื้อคือกันเห็ดอันนี้
เฮ้ย ถ่ายเพิ่นบ่
ยังบ่หมดจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ อืม เก็บเก็บเก็บมา ปลึกดอกเห็ดบดดิน เต็มเลยก่อน เก็บประวัติบ่อย ที่เต็มตาแล้วเนี่ย ตาอันนั้นก็เต็มเลย มันระบบอะไร เกียร์นี่มันระบบ
หมดหมด
ดอกงามนะเอาเท่าเก็บ
แล้วหมู่คู่ไปไหนหมดแล้วไม่รู้
จักจักไปไหนละ
เขาทิ้งเขาแล้ว
มาตุกเขาจักทางได้ทาง แล้วเราดันไปอย่างเดียว ไป เราเก็บลงไปด้านล่าง ดอกน้อยนะ ดอกก็ออก อ่ะคุณ
มาได้บ่าวต้อมสองฟ้าเลยนะ
อยากไปอยู่
ไปบ่ได้คาเฮ็ดอยู่นี่ โอเคไหมครับ
เก็บเลยเก็บเลยลูก ลูกเก็บเลย
อือหือเป็นไงอยู่ตัวนี้ อ๋อ อืมตกกบพระเหรอ เห็นดอกเดียว โคโล
นี่ขาหมูมา
อืมเห็นให้ผงแดงเมื่อกี้ดอก
ทางนู้นทางนู้นอีกแล้ว
แม่นบอกให้ผงแดงบอก จ้าออกจากเห็ดบดินออกทางอันนี้ให้เท่าไว้ไหนบอกติดติดกันเนี่ย
เออเออ เห็นแล้ว
เก็บอะไรให้งามเนี่ย นะ
เต็มสองตะกร้าเลยพี่น้องเต็มสองตะกร้า
สรุปผลงาน งามๆแล้วเถอะเนาะ
คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามบ่าวต้อมอนิชแนลด้วยนะครับผิดพลาดกันอะไรขอโทษขออภัยพี่น้องยังอยู่พิกัดเดิมสวนป่าห้วยน้ำขาวสวนป่าของท่อมพี่น้องวันนี้บ่าวต้อมสาวลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับเราชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าขอบคุณหลายจ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศต่างประเทศจ้าพี่น้องจ้าที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวต้อมภาษาลงแล้วจ้ะเนาะ
ไป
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 บ่าวต้อมไป
ไปไป